สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นุ่นก็จะมาสอนใช้ Green Screen ใน KineMaster นะคะ เป็นแอปตัดต่อวิดีโออันหนึ่งที่คนนิยมมาก เข้าไปในแอปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เราก็เข้ามาที่สร้างใหม่ หกต่อสิบเก้า เราก็เอาคลิปที่เราต้องการเนี่ยลงมาก่อนเนาะ คลิปนี้แล้วกัน อ่า เสร็จแล้วทีนี้หลังจากนั้นนะคะ เราไปที่ Layer Layer ก็คือเอาลายน้ำของเราเนี่ยแหละลงมาใส่ อ่า พอเราได้ลายน้ำปุ๊บเนี่ย ก็เอามาวางไว้ เสร็จแล้วไปที่ข้างๆนี้นะคะ เข้าไปที่คำว่า Chroma Key เหมือนเดิม กดเปิด กดตกลง
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนุ่นได้ที่ YouTube Araya Psk หรือสำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย